ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอส แอนด์ วาย Family วันนี้เรา
วันนี้เราจะมาเล่นเกมนะครับ ชื่อเกมมีชื่อว่า ทำตามไม่ได้โดนนะครับ เริ่มเกมแรกนะครับ เกมแรกก็คือ ถ้าผมทำอะไรให้คุณทำตาม ถ้าคุณทำตามผมไม่ได้ คุณต้องโดนไม้หนีบอ่ะเริ่ม
ทำยังไงอ่ะ
อ่าเดี๋ยวบอก อ่าทำตาม
ก็ข้างเดียวกันปะ
ทำตาม
อ่ะแล้วเราไปทำวางตรงไหนอ่ะ
ให้ทำตามก่อน
เอาแล้วจะทำยังไง
อ้าวขยับไป
ขยับไปไหนอ่ะ
ไปวางตรงนู้นไง เออขยับไปอากิน
แล้วอย่างนี้เหรอ กินจริงเหรอ
เอาไม่ทำตามอ่ะ อืม
เขาคือเขาคือเอา
ตาม
เอา
แพ้
โอ้
สรุปแพ้
ขี้โกง
แพ้ ก็บอกว่าทำอะไรให้ทำตาม มา
โอ้ขี้โกงอ่ะ
มา
โอ้
แพ้แล้ว แพ้แล้วเอาน้ำคืนดิ
อี อี กินแล้วบ้วนนาที
เอา
อ้าว
มา ไปหนีบอ่าให้หนีบตัวเอง ให้ทำโทษตัวเอง
อยู่ตรงไหนก็ได้
ตรงไหนก็ได้ห้าตัว
โอ้ห้าตัวเลยเหรอ
อ่าห้าตัว
โอ้ครั้งเดียวเอง
ครั้งเดียวเอง
ซ้อมก่อนไม่ได้ละ
ไม่ได้รู้แล้ว มันก็เฉลยไปแล้ว
เฮ้ยขี้โกงอ่ะ วัน อ๋อ เจ็บ มันจะหนีตรงไหนวะเนี่ย หนีตรงไหนก็ได้ โอ๊ยขี้อ้วนเจ็บ
จบไปสำหรับเกมแรกนะครับ มาดูเกมที่สอง เกมที่สองจะโดน
ไอ้นะ
จะโดนแป้ง
แล้วต้องหนีมาอย่างนี้เหรอ
หนีไปอย่างนี้แหละ
โอ้โห
จนกว่าจะจบเกม
เจ็บนะ
ก็ดูเกมที่สองมีชื่อว่าเกมพูดอะไรให้พูดตาม
เจ็บ อืม
พูดอะไรให้พูดตามฟังชื่อเกมดีๆพูดอะไรให้พูดตาม
อืม
พร้อมเริ่ม นิ้วโป้ง
นิ้วโป้ง
ให้พูดตาม
นิ้วโป้ง
นิ้วชี้
นิ้วชี้
นิ้วนาง
นิ้วนาง
นิ้วกลาง
นิ้วกลาง
นิ้วก้อย
นิ้วก้อย
กี่นิ้ว
กี่นิ้ว
โอ้รู้ทัน
ขี้เหนียว
โอ้รู้ทันว่ะ แพ้
ไหนโดนอะไร
นี่ไง
โอ้โห ไม่เห็นจะเจ็บเลย
โอ้ต้องเอาค้อนมาทุบเลยไหม
โอ้
เอามาค่ะทำโทษ
โหเจ็บ ให้ทาแป้ง
เลิกเกมของเราขี้เกียจกว่านะ
ช่วงนี้ตากแดดเยอะนะหน้าดำๆนะ อืมทาแป้งหน่อยนะจะได้ขาว
สงกรานต์พอดี
ๆโอ้โห โอ้โหแป้งเลอะมือเลย เออ
อืม
หน้าขาวขึ้นเยอะเลยอ่ะ
อืม โอ้ยมองไม่เห็น หน้าขาวไหมครับทุกคน
เออ
โคตรขาว
โอ้เจ็บออกได้ยังจบเกมยัง
จบคลิปแล้ว
อ่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ เล่นกันไปสองเกมเบาๆเนาะเสมอกันนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะคนไหนมีเกมดีอยากให้เราเล่นนะคะก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปเรานะคะก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ ไปก่อนค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย โอ้เจ็บ